ทีนี้ถ้าพูดถึงทนายคุณแม่ก็ต้องพูดถึงคุณแม่นะคะ
ใช่ค่ะ
คือในเรื่องช่วงที่ผ่านมาคุณแม่รับรู้ คุณแม่รู้ว่ามีการปล่อยภาพปล่อยคลิปมีการไปโพสต์นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็เหมือนแบบมีมือปริศนาที่ตั้งใจที่จะใช้ไลน์คุณแตงโมเนี่ยไปปั่นป่วน
ค่ะ
แล้วก็ไปทักคนนู้นคนนี้ เพราะว่าไลน์คุณแตงโมก็ต้องมี contact ของเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
นะคะคือก็มีการส่งข้อมูลแบบกวนตีกันไปหมดนะคะซึ่งคุณแม่ก็ออกมาเปิดเผยผ่านทนายเดชาด้วยนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าแม่ไม่อยากที่จะแจ้งความเพราะแม่ไม่อยากที่จะฟังเรื่องเครียดในตอนนี้
อืม
คือคุณแม่ก็อาจจะแบบฉันเหนื่อยมากนะฉันขอพักก่อนได้ไหมตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องการเผาร่างของคุณแตงโมก่อนนะคะโดยทางนี้คุณแม่เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังจะมีข่าวดีด้วยเพราะว่าภรรยาของคุณต่อยดายศก็คือพี่ชายของคุณแตงโมเขาตั้งครรภ์ได้ละสามเดือน
ค่ะ พี่ชาย อืม
ฉะนั้นคุณแม่ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเพราะคุณแม่เนี่ยโดยส่วนตัวคุณแม่เชื่อว่าระยะเวลาที่เกิดขึ้นกับช่วงเวลาตั้งท้องเนี่ยอาจจะเป็นคุณแตงโมกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า
อืม
คุณแตงโมเพิ่งจากเราไปสามเดือนกลับชาติมาเกิดอย่างรวดเร็วภายในสามเดือนเลยนะ
ค่ะ แต่ว่าก็เป็นความเชื่อในมุมของคุณแม่อะนะ
ใช่คุณแม่เชื่อนะคะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าภรรยาของพี่ชายเนี่ยเอ่อคือเขาเหมือนแบบมีอายุที่ห่างกันนะนะหลายปีมาก
แปดปีอะค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญการจากไปของคุณแตงโมเพื่อการเกิดใหม่เพื่อการกลับมาในมุมของคุณแม่นะคะโดยสำหรับคลิปในเพจ
อืม
Facebook เนี่ยก็คุณแม่บอกว่าไม่ทราบเพราะมันมีกระแสข่าวว่าคุณแม่หรือเปล่าคุณแม่ทำหรือเปล่านะคะคุณแม่บอกว่าไม่ทราบไม่รู้ว่าใครทำไม่ใช่คุณแม่แน่นอนแล้วข้อมูลของคุณแม่เนี่ยยังถูกแฮ็กเลยเออคุณแม่ก็โดนนะแต่คงจะไม่แจ้งความแล้วนะเพราะว่าผู้ที่เอาคลิปมาเผยแพร่เนี่ยขอให้เป็นไปตามกรรม
ค่ะ อืม
ไปตามกรรมยังไงก่อนถ้าคดีมันเดินไปแล้วมันตามกรรมไม่ได้นะคืออะด้วยความเชื่อกรรมส่วนกรรมไหมแต่ส่วนทางคดีในการปกป้องสมมุตินะถ้าสมมุติว่าคลิปที่มันจะถูกมาเปิดเผยในอนาคตต่อไปมันเสื่อมเสียแล้วมันรุนแรงมาก
ค่ะ อืม
เราจะหยุดคนนี้ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณแม่จะปล่อยไปแบบนี้แต่ทางนี้
เหมือนอืมเหมือนปล่อยให้เขาลอยนวล
ยังไงคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าผู้ที่สามารถดำเนินเรื่องเหล่านี้ได้ก็ต้องเป็นผู้ที่
เป็นญาติ หรือเป็นอะไรอย่างงี้ไง
มีความเกี่ยวข้องกันถ้าเราเป็นคนทั่วๆไปก็ได้แต่แสดงความคิดเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเก็บไว้ในใจนะคะ
ไม่มีสิทธิ์ <chuckles> ใช่ค่ะ อืม